สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เหล่าเสือโก้กดั้มซิ่งครับ ทักทายตอนเย็นๆครับ รถติดเป็นแถวครับ ไปดูกันครับ ว่ามีอะไรข้างหน้าครับ โอ้ เรียบร้อยครับ จอห์นสันเซอร์วิส โอ้ จังเลยครับ เป็นยังไงครับ
เอาดินแหนงมาใส่ไข่อยู่ผู้ตีที่แรกก็ได้ก็ต้องดินแหนงมาปุ๊บปุ๊บ
โอ้
มาปุ๊บนี้
เต็มเลยครับ ไว้ เรียบร้อยครับ
จอดจะไปจอดได้จอด
จัดน้อย100 โลไปเอารถไถครับ เปิดบ่อใหม่ครับทางหนืดๆครับ โอ้คิ้วขาด ทีมงานสอแสงทองครับ เดชอุดม จังเลยครับ เดี๋ยวรอแอดน้อยแล้วโลไปเอารถไถครับ ครับ มาดูเจ้าอินดี้ครับออกทางเรื่องเมือง ไหวไหมครับ ดูกันครับ โอ้ ปลูกกิ่งไม้ไปเลยครับ โอ้ ดูเจ้ายินดีโอ้ออกเรื่องเมืองครับ แจ๋วครับ
แข็งโป๊กเลย ตายตายตายคันจมปล่อยไว้นี่แหละ
แจ๋วเลยครับ
โอ้
เฮ็ดบาปคนหลาย
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ ตะกล้องจำเป็นครับนี่ครับ
นี่ครับ
เหล่าเสือโก้กดั้มซิ่งเราครับ
ครับ
มาแล้วนี่มันก็ติดเที่ยวแรกนี่เที่ยวแรกเที่ยวแรก
เย้ เอา
เดี๋ยวรอดูครับ
แล้วจะใช้เลี่ยงเมืองแล้วครับ
ออกเรื่องเมืองกันแล้วครับ
ออกเลี่ยงเมืองแล้วฮะตอนนี้
รอพี่แอดน้อย
ใจออกเลี่ยงเมืองแล้ว
พี่แอดน้อยไปรถไถอยู่ครับรอแป๊บนึงครับ
ไปแล้วครับไปแล้ว
ไปครับ210ว่าไงครับดูครับ
ไปดูไปดูไปดู ดูเสียโชยไปยังไงครับ
210ครับ
ไปส่งเลย
หักมุมไปเลยครับโอ้
นี่ครับ
แน่นอนครับจิบจิบครับ
สายมุดครับสายมุดไปเลย ไปไป ชุดนี้ไม่เท่าไหร่ครับมารอดูล็อกในตำนานของเราฮะ
เดี๋ยวไปเอาล็อกเหล่าเสือออกหน้าๆครับเดี๋ยวคอยดูล็อกตำนานครับ โอ้ รถไถมาแป๊บเดียวขึ้นแล้วครับ นี่ครับว่าจะมาอัดคลิปล็อกตำนานไม่ทันครับ
มานี่ก็ข้าหมองนี้คือเรา
โอ้ ทำไมไม่เอาล็อกตำนานผ่านตรงนี้ครับ เอา คอยดูรถ เสียหนึ่งสายหอนครับ เอา มาดูรถสายหอนครับ ไปทางไหนครับ โอ้ สายหอนออกเลี่ยงเมืองครับ ครับ สายหอนออกเลี่ยงเมืองครับ ดวก ครับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ช่องน้องใหม่เหล่าเสือโก้กดั้มซิ่ง สำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ